ต่อไปก็เป็น เฟสอื่นแล้วไม่ใช่ร่ายยาวอยู่ไม่ใช่ ผู้กำกับเขาเดินนำหน้าไปผมจะรู้ซิกของเขา เนี่ยมัน cover อบ cover ได้ยัง ผมต้องไปหาจุดที่เขาส่งซิก มันก็เป็นจุดที่จบตรงนั้น โอเคนะสำหรับผู้เดินตาม ฝั่งกล้องนี่นะฮะ เมื่อเอาภาพใหญ่เป็นที่เรียบร้อยขึ้นไปแล้ว ไม่ต้องอะไรขึ้นบันไดที่สำคัญที่สุด เก้าต่อเก้านั่นคืออารมณ์หนึ่ง กล้องไม่ใช่เอาแต่ตัวไปทั้งหมดไม่ได้ ในฝ่ายกล้อง ใช่ไหมฮะ พอเวลานี่มันบรรยากาศขึ้นบันได นับเก้านับเก้านับเก้านั่นคือสมาธิของผู้ตาม พออะไรขึ้นถึงสุดปุ๊บ มันก็เป็นอีกอารมณ์หนึ่งแล้ว อ่า เขาก็ไปตามอารมณ์เขาละ ขณะเดียวกันเขาต้องมองผู้กำกับอยู่แล้วว่าเขาไปที่ไหน เขาต้องอยู่ในสายตา ตัวนี้ เขาจะรู้จุดของเขาแหละ โดยโดยเซนส์ของมันเองมันมีของมันอยู่ นะครับถ้าเขาให้ต้องการเราเร็วเขาก็จะทำตรงนี้ เป็นที่รู้กันว่าเราอย่าช้านะเพราะว่ามันถูกเวลาควบคุมอยู่ เนี่ยเพราะฉะนั้นการเดินตามเนี่ย ใครจับเวลา เพราะเราตกลงตกรถตั้งแต่เริ่มขึ้นแล้วว่า ภายในห้านาทีโทรศัพท์ปุ๊บก็มาถึงตรงนี้ตรงนั้นคือเงื่อนไขตอนเริ่มต้น เขาปิดเกมปุ๊บ thank you very จบข่าวนั่นคือปิดเกมตรงนั้น ใช่ไหมไม่ใช่ร่ายรำอยู่ไม่ใช่ ชัดเจนเนาะ เอาล่ะก็เป็นส่วนหนึ่งให้เองอ่ะต้องการให้รู้แต่ละจุดแต่ละจุด ไม่งั้นจะกลายเป็น กินข้าวสุกก็เสียข้าวสุก กินข้าวสารก็เสียข้าวสาร ทำประโยชน์ ใครจะรับอันใดอันหนึ่งก็รับไป ใช่ไหมฮะมันจะได้ส่งข่าวได้ได้ไง อย่าลืมพาหนะก็เป็นตัวสำคัญเพราะมันเป็นเงื่อนไขของเวลาอยู่ ก็พยายามหมดแล้วเป้าหมายสูงสุดเราจะไปที่ลานจอด ที่นี่ใช้เวลาเท่าไหร่ยังไม่รู้ แต่ทั้งหมดมันก็บอกให้รู้ว่าเราก็ดูเวลาอยู่เหมือนกัน จบเนาะ เอาไว้ไว้ว่าว่าเผื่อการข้างหน้า เผื่อมันจะมีสิ่งนี้เกิดขึ้นมาอีก โอเคนะ นี่แหละเขาเรียกว่าสรุปตอนก่อนขึ้นมาเขาเรียกว่าบรีฟ อืม ต้องฟังทุกคน และใครบรีฟผมจะไม่ใช่นู่น ตัวบรีฟก็มีอยู่แล้ว ชัดเจนนะพอลั่นกล้องปุ๊บก็นั่นแหละก็คือลุงออกล้วนๆแหละ วันนี้ที่วางภาษาไว้ก็คือ ฝนตกตั้งแต่สิบเอ็ดหรือสิบสองโมง นะยังมีเวลามีกลางร่มด้วย ฝนตกเรามางานฝน สถานที่องค์ประกอบนั่นเอง เห็นหรือยัง เห็นนะเห็นนะ มันบ่งชี้ให้เรียบร้อยแล้วจ้ะ มันได้แล้วมันสำเร็จรุ่ร่วงไปเรียบร้อยแล้วเขาจะรู้กันทางด้านนี้นอกนั้นก็เป็นปีกย่อยแต่ปีกย่อยตัวสำคัญของมวลชน ของสาธารณชน เห็นไหมฮะ ไปดูคลิปดีๆ เขาไม่ต้องมีสคริปต์หรอก สคริปต์มันอยู่ในตัวของเขาอยู่แล้ว สังเกตเวลาผมยืนเข้าไปที่พระพุทธรูป
ครับ
ยังใช้ภาษาอังกฤษนั่น symbol ก็คือ สัญลักษณ์ บุตดานั่นคือพุทธรูป ใช้คำว่า symbol แค่นี้เอง ตอนที่หยอดเงินใส่ เซฟได้ถ่ายป่ะ
ไม่ได้ได้ครับ
ถ่ายค่ะ
มันน่าเขะ
หนูถ่ายค่ะ
กล่องมันน่าเขกกระบาล เราอุตส่าห์แกล้งให้มันช้าๆอยู่ นั่นคือความสำคัญ
ครับ
ชาวพุทธจำเป็นหลัก
ครับ
เออผมได้แลกเงินเอาไว้เลย แลกเอาไว้ด้วยเงิน จุดไหนอย่างไร จะเท่ากับเท่าไหร่ผมนี่แลกเอาไว้เลยละเงิน ผมวิเศษสับ อันไหนจะเป็นแบงค์ย่อย อันไหนจะเป็นแบงค์อะไรก็ว่ากันไป
ครับ
ใช่ไหม ทุกครั้งที่ไปสถานที่พวกนี้
ครับ
ผมจะไม่ทิ้งตรงนั้น มากน้อยเป็นที่รู้กัน อย่างนั้นก็เป็นเป็นอันนี้ของเขาโดยเฉพาะ นะ เราไม่ต้องพูดทำแค่เป็นตัวอย่าง ให้กับผู้คนนะ เพราะเราถือว่าลุงหงอกคือมนุษย์ตัวอย่างของคนด้วยเหมือนกัน อืม ยกเว้นตอนปิดไฟใส่กรอน <laughs> นะถ้านอกห้องก็ ก็น่าจะเป็น ที่ว่านี้ได้ เห็นไหมเด็กสองคนวิ่งเจอเด็กไม่ได้หรอกครับ เด็กไม่ให้จับตัวเฉยๆหรอก ภาพตัวนั้นสำคัญเอาเปล่า
ครับ
ได้ใช่ไหม
ได้
เสียงก็ได้ภาพก็ได้
ได้ครับ
นั่นคือลุงหงอกให้รู้ไว้ ทุกเพศทุกวัย ไม่รู้ถ้าแก่มาลุงก็คุยแก่ เด็กมาก็กับเด็กต้องจี้ไปก่อนละนั่นคือเรามันเป็นตัวแทนของช่วงวัย เขาจะมีของเขาโดยเฉพาะ อืม ซึ่งเหตุการณ์นั้นไม่สามารถกำหนดได้ แต่สถานการณ์มันบอกเอง เขาเรียกว่านี่คือ real time ภาวะก็เรียกว่าอากาลิโกในส่วนตัวเขานั่นเอง ต้องเข้าใจให้ได้ นี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่จะต้องเข้าใจให้ได้ เวลาหลาล้าก็หลาล้าไป ต้องแบ่งภาคให้ได้หูกับตาหูจะต้องคอยเงี่ยหูฟังพอสมควร เพราะว่าวาระนั้นน่ะ มันเป็นวาระที่มัน ถ้ากล้องไม่ทันก็ต้องให้กล้อง ต้องสั่งกล้องเลยแหละครับ เพราะว่าไม่อยากจะให้มันเสียภาพ ภาพเก็บตรงนั้นยืนจุดนี้มันได้อะไรบ้าง เห็นไหมครับ เพราะตาเขาจะเป็นตาที่ถึงตาของเขา แล้วก็บอกกับ กลุ่มที่เขาติดตามเราใช่ไหมบอกก็ยังเชิญชวนด้วยเห็นไหมครับ นี่คือลุงหงอก อ่า ไม่ได้ใส่ตัวเองสักนิดเดียวเลย ไม่มีเลยดูให้ดีๆตีภาษาให้แต่ มีแต่ลุงหงอกลุงหงอก อะไรก็ได้ ครับ เพราะว่าเขาเป็นเรื่องของมวลชนหนึ่งในจำนวนนั้นๆ อืม ไป โดนอะไรเนี่ย รู้ไหมว่าโดนอะไรกำลังโดนอะไรอยู่
โดน
ฮะ
โดนโดนสั่งสอน
โดนตบ
โดนตบ
<laughs> โอเคไป ไปเลย สถานที่แนะนำที่บอกว่าจะก่อนถึงขั้นหอ โอ้ยก่อนที่ถึงลานจอดฮอครับที่ว่าเมื่อกี้นี้
นี่ก่อนก่อนจัดตอดลานฮอ ลานฮออยู่ข้างบน
ก่อนที่จะถึงจุดที่ลานฮอ